บรรยากาศเช้านี้นะคะ อากาศดีมากค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะ สู่ผู้สู่คนเนาะ แม่น้องหมวยอุดรธานีรายงานตัวนะคะ มื้อนี้ก่อนสิไปขุดมัน สิพาแวะไปเบิ่งลูกๆ เห็ดฟางก่อนนะคะ ก่อนสิไปเป็นแม่ค้าขายมัน เฮาก็แวะมาเบิ่งเห็ดเฮาก่อน อีกมื้อสองมื้อเฮาก็สิไปเป็นแม่ค้าเห็ดฟางนะคะ เบิ่งเหล่านี้ก่อนค่ะ ไปเบิ่งว่าลูกๆ ของคุณแม่ เติบโตกันไปน้อ ใกล้สิได้ออกตลาดไปน้อนะคะ ขุดมันแล้ว ก็สิได้ไปตลาดขายเห็ดไคเด้เนาะ อุ้ย สิได้ไปอีหลีล่ะพี่น้อง ลูกๆ เริ่มเติบโตขึ้นมาแล้วนะคะ ลูกๆ ได้แดดดีนะคะ มื้อนี้บรรยากาศดี ยามคืนฝนตกเนาะ เพิ่นก็กำลังเติบโตนะคะ ลูกๆ กำลังมาเนาะ กำลังเติบโต มันอยู่ข้างเสาพู้นะคะ เบิ่งสันนี่ ฟังมา ขามาฟังนี่พี่น้อง ค่ะ กำลังเติบโตนะคะ ผิวกำลังสวย กำลังสิได้แดด พอนวลๆ นะคะ พี่น้อง เฮาเห็นดอกเห็ด เฮาก็มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ ก่อนสิไปขุดมัน ก็แวะให้กำลังใจลูกๆ นะคะ แม่จะไปขุดมันก่อนวันนี้ ต้องมาบอกเพิ่นเนาะ ลูกๆ ก็อยู่บ้าน กินอาหารให้เติบโตนะคะ แม่ก็สิไปขุดมันถ่า เดี๋ยวมื้อสองมื้อเฮาก็ได้ออกตลาดละ เว้านำเพิ่นต่อค่ะ เห็ด เดี๋ยวเพิ่นสิน้อยใจถ้าเฮาบ่มาแวะเบิ่งเพิ่นเนาะ อึ๊บ ชั้นล่างเป็นไงบ้างลูก อ๋อ ค่ะ เฮ็ดไปจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮา คันบ่มีธุรกิจเฮ็ดก็จักสิเฮ็ดอิหยัง มีธุรกิจนิดๆ หน่อยๆ พอเฮาได้เฮ็ดไป ข้ามมื้อข้ามเว็นไป ซื้ออยากซื้อกินไปเนาะ ค่ะ มื้อสองมื้อเฮาก็เจอกันที่ตลาดนัดนะคะ เฮาก็ข้ามมาเบิ่งฝั่งนี้ กำลังโตๆ กันนะคะ เฮ็ดนาแล้วแล้ว เงินเบิดก็ขุดมันตั๊วพี่น้อง หมู่เจ้าเป็นคือข่อยบ่ ขุดมันใส่แล้วก็บัดนี้ก็สิขายเห็ดอีกตั๊วพี่น้อง โอ้ย ดำรงชีพไปจั่งซี้ล่ะค่ะ วันๆ ไป จั่งใดก็เป็นกำลังใจคุณแม่แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้คุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเนาะ คุณแม่ก็สิสู้ต่อไปนะคะ ประคับประคองไปเรื่อยๆ เนาะ เฮาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานไปนะคะ ขอบคุณไปทางพี่จ๋านะคะ ขอบคุณไปทางอ้ายจอนนี่ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่พี่น้องมอบให้เนาะ คุณแม่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เฮ็ดเห็ดไปจั่งซี้ล่ะค่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า เดี๋ยวคุณแม่ไปขุดมันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ